คุณไทด์เอกพันธ์นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าผมอ่ะ เป็นคนแรกที่เจอศพแล้วก็เป็นคนพลิกร่างของน้องแตงโม พลิกไปนู่นพลิกไปนี่แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะสั่งให้พลิกเขาก็จะพลิก เพื่อให้เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลหลักฐานไป นะครับเอ่อ คือผมทำเยอะมาตั้งแต่ ทำเจ้าหน้าที่ที่ผมได้ จำได้ว่ามีจุดหนึ่งที่น่าสงสัยที่สุดไม่ใช่บาดแผลบาดแผล ไม่ใช่โดนใบพัดเรือแน่นอน นะฮะคุณไทด์เอกพันธ์บอกว่าตรงโลนขาเนี่ย ด้านขวาคือเป็นรอยยาว นะฮะแผลเนี่ยเป็นรอยยาว นะครับ และลึกมากจนเห็นเนื้อยุ่ยออกมาผมคิดว่า ตรงนี้ทำให้น้องเสียชีวิต อาจจะตกไปในน้ำหรือว่ายน้ำไม่ไหวนะฮะเพราะบาดแผลตรงนี้ทำให้น้องเนี่ยอาจจะหมดแรงและเส้นเลือด เลือดออกมากนะฮะ แต่ผม มาฉุดคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือการโดนใบพัดเรือมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ นะครับบาดแผลนี้มีพิรุธมากเลยและไอ้รอยขีดที่เป็นยาวหางก้างปลาเนี่ยที่ขวางขวางไม่ลึกพอ และมีอีกจุดหนึ่งตรงน่องข้างๆน่อง มันก็เหมือนของแหลมแทงเข้าไป และก็มีไขมันไหลออกมานะครับ เออแล้วก็จำได้ว่านะ ตัวของน้องแตงโมอ่ะมีอะไรที่ติดอยู่มีอะไรบ้างที่โดน ของแข็ง เพราะผมนั่งอยู่กับน้องประมาณหนึ่งชั่วโมง จาก จากที่เกิดเหตุไปโรงพยาบาล นักไปนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาไอโรงพยาบาลตำรวจผมยืนยันว่ามีฟันหัก มีฟันหัก แต่ก็มีแย้งมาว่า เป็นคราบโคลน ไม่ใช่ฟันหัก ผมก็ไม่ยืนยันผมว่า ค่อนประเทศอะตอนนี้ ทั้งครึ่งประเทศทั่วประเทศอะในประเทศไทยเนี่ย ตรงนี้เขากำลังรออยู่ว่า อยากให้แตงโมอ่ะมีปาฏิหาริย์ ว่าวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้าเกิดอะไรขึ้นและอยากให้ทุกอย่างจบไปด้วยดี อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ มีหลายช่อง ที่เขาโดนกัน นะครับพี่น้องไม่จำเป็นถ้าเราไม่รู้จักก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปทักเพราะเดี๋ยวผมก็กำจัดได้ไอ้พวกเนี้ยปกติเขาก็จะเข้ามาทักใน TikTok อยู่แล้ว เราก็พยายามไล่บล็อกอยู่ นะครับอันไหนที่เราบล็อกได้เราก็บล็อกเพราะว่ามีหลายคน นะฮะที่โดนมาแล้วไปทักเขา นะครับตอนนี้ไอ้พวกเนี้ย มันเป็นมิจฉาชีพ เพราะตอนนี้ โดน เจ้าหน้าที่ของรัฐบางหน่วย นะที่ออกไปกวาดล้าง เขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ก็ ทางโทรศัพท์เข้ามาแฝงตัวเข้ามาเป็น เอฟ ซี นะครับ ผมถึงบอกเสี่ยสมพงษ์ว่าการที่ท่านไป ให้ข่าวให้อะไรเยอะ มันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวท่านขออนุญาตนะอายุท่านกับผมก็คงจะไล่เลี่ยกันผมไปสื่อมวลชนมาสามสิบกว่าปี ผมไม่เคยไปใส่ร้ายป้ายสีใครแล้วกัน ในชีวิตที่ผมทำมา ก็ พูดกันตรงๆ สื่อไม่มีอำนาจที่จะไปเรียกใคร โอ้โหวันนี้เยอะจังปล่อยมาเยอะจังเลย ฮะ สื่อ ไม่มีอำนาจที่จะไปสัมภาษณ์ใคร จำไว้นะฮะ มีอำนาจไปสัมภาษณ์ใครแต่เรามีสิทธิ์จะไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้การที่จะไปให้สื่อสัมภาษณ์อ่ะ มัน <laughs> พูดตรงๆนะครับ มันเป็นดาบสองคม ดีดีไป ไม่ดีเดี๋ยว ตอนนี้เขากำลังหาตัว แพะอยู่ ผมพอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะว่าคนของผมน้อยลงไปก็ผมพูดตรงเกินไปก็ไม่เป็นไร นะครับสิ่งไหนที่มันไม่ใช่อ่ะจะให้เบี่ยงประเด็นไปคนที่ไม่ใช่มีความผิดอ่ะ แล้วก็จะให้ผมเข้าไป โยนความผิดให้เขาผมไม่ทำอยู่แล้ว นะครับ ก็มาอีกเรื่องหนึ่ง พุดดี้วันนี้ คุณณวัฒน์ อันนี้ณวัฒน์เนี่ยเป็นบุคคลที่ผมเชื่อถือ เชื่อถือที่สุดเพราะคุณณวัฒน์เนี่ย ท่านไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นะท่านมีสตังค์ ท่านอยู่บนสายบันเทิงเนี่ย กับมดดำเนี่ยเขาสนิทกันแบบเพื่อน เพราะฐานะของคุณมดดำกับฐานะ ของคุณณวัฒน์ก็ มีเงินไม่แพ้ใครเนี่ยเยอะแยะไปหมดวันนี้มีหน้าที่บล็อกจนมือเมื่อยวันนี้ <laughs> บล็อกเข้าไปเดี๋ยวก็เข้ามาไม่ได้ นะฮะ คุณภาคภูมิเนี่ย พิธีกรไทยรัฐ นะครับ ก็ได้สัมภาษณ์ บอสณวัฒน์ว่าเรื่องของแตงโม เป็นเรื่องของการละครเกรด เอ อะไรคือเกรด เอ อะไรคือเกรด บี นะครับบอสณวัฒน์อ่ะจริงๆคนนี้บอสณวัฒน์เนี่ยเป็นคนดี โอ้โหหัวค่ำนี่เยอะเนาะ พวกนี้มันหากินโอ้โห ปล่อยเข้าไปฮะพี่น้องครับเราไม่ต้องไปสนใจ เราเข้ามาเราไม่ได้ไปยุ่งกับใคร ก็ ก็ไม่ต้องไปไปยุ่งกับใครเราก็มีหน้าที่เข้ามาฟัง <laughs> มาหมดนะครับไปที่ไหนก็ก็ หนูก็ระวังนะชัยภูมิอ่ะเผือกอ่ะระวังหน่อยว่า อย่าไป ติดเขาเขาคงเข้าไปทุกช่องนะครับ วันนี้ปล่อยออกมาเยอะมากผมก่อนเจี้ยเข้าไลฟ์ก็มีเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ระวังนะโอ้โหผีเยอะเลย มันเข้าไปก็เตือน เอฟ ซี เรา เอฟ ซี ของผมก็ไม่เคยไปยุ่งกับใครต่างคนต่างอยู่ ก็ไม่เป็นไรฮะปล่อยเข้ามาก็ไม่เป็นไรปล่อย เขาก็มองว่าช่องไหนอ่ะ ช่องไหนที่มี เอฟ ซี เยอะเขาก็เข้ามานะพี่มนต์ขอบคุณครับพี่มนต์ก็เราก็ฟังของเราไปเรื่อยๆไม่ต้องไปยุ่งกับพวกนี้ฮะเขา เราก็ไม่ได้ตั้งบล็อกไว้ อ่าจะต้องหาวิธีบล็อกไอ้พวกที่มิจฉาชีพไว้ก่อน นะครับอ่าบอสณวัฒน์ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวว่า ผมมีความเชื่อส่วนตัว ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับแตงโมแน่นอน ไม่มีอุบัติเหตุ แต่เป็นความตั้งใจ แต่ผมไม่ได้บอกว่า ใครฆ่าแตงโม และฆ่าเวลาไหนฆ่าเพราะอะไร อันนี้ต้องเป็นหน่วยงานที่ต้องไปพิสูจน์ตามหาความจริง อย่าง อย่างการให้การที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนแรกก็ไม่เห็น ตกไปเลยแล้วก็ ไม่นั่นแล้วก็มาบอกว่านั่งแล้วตกไปตอนหลังก็ยืนแล้วแล้วก็มาบอกว่าตอนไหนตอนหลังมายืนแล้วก็ตกไปแล้วตอนที่เราจำลองเสร็จเรียบร้อยผ่านไปยี่สิบนาทีทางนู้นก็เปิดแถลงเก่าก็เพิ่งมา เห็นว่าไม่ได้เอี่ยวเอี้ยวซ้าย นะครับ อยู่ตรงตรงตรงกลางติดชิดเครื่อง คุณปอเห็นขึ้นมากระทันหันรู้ว่าตรงนี้แล้วก็ชี้ชี้ตรงเครื่องต่อให้ไม่ได้ไปโดนเครื่องแต่มันก็ ติดเครื่องสิบวินาที ถ้าจะจำลองให้ถูกต้อง อันนี้ทำผิดหมด จะต้องไปตกแล้วจับเอาไว้สิบวินาทีบนวัดเก่านะฮะกับมดดำนะฮะพูดกับ ทั้งมดดำแล้วก็ทั้ง ภาคภูมิในในข่าวแล้วก็วันนี้ก็กรมสอบสวนคดี ก็ได้เข้าไป เรียกพุดเดิ้ล ยุพดีฮะยุพดีเข้าไปให้การ นะครับวันนี้พุดเดิ้ลยุพดีเขาให้ปากคำเปิดเผยว่าวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ นะฮะขณะนั้น ตนอยู่บนรถกับแอนนาหรือนางสาวละวินทร แล้วก็ไม่ได้อยู่บนเรือในวันเกิดเหตุเพียงได้รับทราบจากกลุ่มนางงามว่าแตงโมเสียชีวิต จึงได้ไลน์และได้โทรไปหาแตงโมเพื่อถามว่าตกเรือเสียชีวิตจริงไหม แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมา แต่ก็ไม่มีการพูดคุยกับแตงโมอีกเลย เข้าใจว่า ดี เอส ไอ เรียกตัวที่เขาเรียกตัวเขาเข้ามาสอบเนี่ยกรณีวันวันเกิดเหตุในวันนั้น เกี่ยวกับโทรศัพท์ของแตงแตงโม มีตัวเองปรากฏ อยู่ในไลน์ นะฮะเวลาคุยกันนะครับทางนี้ไม่อยากฟันธงว่าเป็นคดีฆาตกรรม หรือคดีอาชญากรรมหรือว่าอุบัติเหตุแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าวันเกิดเหตุทำไมคนในเรือถึงไม่ช่วยและปล่อยให้แตงโม ประสบ เหตุตามลำพังโดยผ่านมาสามปีตนเองก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เพราะกลัวว่าจะถูกฟ้องแล้วก็จะมีการโยงใยไปถึงคดีนี้อย่างไรก็ตามตอนนี้กลุ่มใกล้ชิดของแตงโม เช่นคุณเอสุภชัยคุณไอซ์ต่างก็เดินทางเข้าไปให้การ จาก ดี เอส ไอ จนกว่า ดี เอส ไอ จะสรุปสำนวนคดีนี้ว่ารับคดีนี้ไว้เป็นคดีพิเศษ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ โอ้ยิ่งเสาก็ยิ่งลึกตอนนี้ มันมีการผิดคอกันไหม ลึกๆพี่น้องประชาชน หลายกระแสข่าว หลายช่อง นะครับพี่น้องใช้ดุลพินิจ นะครับดุลพินิจในการดู นะครับ ว่า คือมีผลประโยชน์ไหม ต้องประชาชนที่เคารพ การที่เราอ่ะ จะไปใส่ร้ายป้ายสีใครแต่ละคน ผมว่ามันไม่ดีนะ คนเราอ่ะอย่างเสี่ยสมพงษ์อ่ะ อาจจะไปเจอศพเป็นคนแรก แต่ผมก็ไม่อยากให้เสี่ยสมพงษ์อ่ะในฐานะผมก็เห็นว่าท่านเสี่ยสมพงษ์ก็เป็นคนที่มีธรรมะธรรมโม แล้วอาจจะบางครั้งพูด เหมือนกับว่าเสี่ยสมพงษ์นั่งสมาธิแล้วเห็น อาจจะเป็นความเชื่อของเสี่ยสมพงษ์เองผมก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกเสี่ยสมพงษ์ว่ามันไม่จริงแต่สิ่งที่ผมฝันเนี่ยมันคือเรื่องจริง ผมฝันว่าแตงโมมาให้ผมฝันว่าเขาไม่เคยไปให้เสี่ยสมพงษ์เลยเพราะว่ากลัวเสี่ยสมพงษ์อ่ะ จะตกเป็นผู้ต้องสงสัย ก็เลยให้ผมฝันว่าเขาไม่เคยรู้จักกับเสี่ยสมพงษ์เลย เนาะก็หวังว่าเสี่ยสมพงษ์คงจะเข้าใจนะในฝันของผมอ่ะมันเป็นฝันจริงๆนะ ความฝันเนี่ยไม่สามารถไปนำไปนองร้องฟ้องร้องกับศาลได้ผมพูดจริงๆเนี่ยดูนะฮะวันนี้เข้ามาเยอะ ก่อนที่ผมจะเข้าไลฟ์วันนี้เพื่อนผมอ่ะ เอาเป็นว่าช่องใหญ่ๆอ่ะเอาไปเพื่อนผมอยู่ น้องๆผมที่อยู่ช่องใหญ่ๆอ่ะ เอาสื่อหลักแล้วกัน บอกกับผมมาก่อนว่าวันนี้ระวังนะ <laughs> พวกไม่ได้รับเชิญนะระวัง เยอะนะ ฮะมีเยอะ ครับก็เป็นอันว่าอย่างนี้ ก็ เสี่ยสมพงษ์อาจจะพูดเร็วไปว่า เป็นคนที่นั่งสมาธิ แล้วไปเห็นน้องแตงโมอันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะพูดได้นะเอาเป็นว่า ผมฝันว่าน้องแตงโมมาให้ผมฝันจริงๆวันที่ผมใส่เสื้อสีชมพูอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักกับเสี่ยสมพงษ์ แล้วจะไปให้เสี่ยสมพงษ์เห็นในสมาธิได้ไง การนั่งสมาธิเนี่ยผมบอกให้นะ มันนั่งให้จิตว่างให้สบายให้หายเครียดไม่ได้นั่งสมาธิแล้วเห็นมันเป็นอุปโลก นะครับมันเป็นความเชื่อของบุคคลแต่ความฝันเนี่ย ทุกคนก็ฝันได้บางวันบางบางวันบางวันเนี่ยพูดตรงๆเราทำงานเยอะ นะบางวันเราทำงานเยอะไป เราเพลียเรานอนมันก็ฝัน <laughs> เยอะครับวันนี้เยอะ พักพวกผมก็โดนเยอะครับก็เราก็ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็ออกไปเองนะครับ วันนี้คุณไทยเอกพันธ์ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ คุณณวัฒน์เนี่ย เป็นบุคคลที่ในวงการบันเทิงเนี่ยน่าเชื่อถือที่สุด คือ ภาคภูมิในพิธีกรไทยรัฐ นะครับได้ถามบอสณวัฒน์ณวัฒน์ว่า เรื่องของแตงโมเป็นการละครไปหรือเปล่า นะครับบอสณวัฒน์ก็ได้ตอบคำถามของสื่อว่า ผมมีความเชื่อ ส่วนตัว ว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุกับน้องแตงโม มีแต่ความตั้งใจ แต่ผมไม่ได้บอกว่าใครฆ่า และฆ่าเวลาไหน แล้วก็ฆ่าเพราะอะไรอันนี้ ต้องเป็นหน่วยงานที่ต้องไปพิสูจน์ อย่างการ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนแรกก็ไม่เห็นตกไปเลย แล้วไม่นั่นก็บอกว่านั่งแล้วก็ตกไปเลย ตอนหลังยืนแล้วก็ตกมันอะไรก็ไม่รู้ของคนที่จะพูดแล้วตอน ตอนที่เราจำลอง เสร็จเรียบร้อยผ่านไปยี่สิบนาทีทางนู้นก็เปิดแถลงข่าวก็เพิ่งมา เห็นว่า ไม่ได้เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเลยอยู่ตรงกลางกลางเครื่อง นะชิดเครื่องคุณปอเห็นขึ้นมากระทันหันอยู่ตรงนั้น ก็ชี้ชี้แล้วก็บอกว่าติดเครื่อง ต่อให้ไม่ได้ไปโดนเครื่องแต่มันชี้ติดเครื่องสิบวินาทีถ้าจำลองให้ถูก พวกนี้ทำผิดกฎหมายทั้งนั้นจะต้องไปตกไปกับ ไปกับไปแล้วจับไว้สิบวินาทีนะครับแล้วก็มาฟังบางช่วงบางตอนที่ผมเห็นใจเสี่ยสมพงษ์นะครับที่ให้สัมภาษณ์สื่อ นะครับก็ อยากจะ เตือนเสี่ยสมพงษ์ว่า เอ่อเข้าใจนะครับว่าเข้าใจว่า สื่อหลักอะ สื่อหลักอะ
อย่าไปคิดว่า เราวันนี้เราจะกล่าวหาใครก็ได้ แล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ตามหลังมา เอาเอาความไม่ดีหรือเอาอะไรไม่ดีไปป้ายคนอื่นเสร็จแล้วเราก็ได้รับผลประโยชน์ไป อันนี้ผมว่าไม่ยุติธรรมในสังคม เขาบอกว่าในสังคมเราทุกวันนี้เนี่ย คนที่ทำดีอยู่ยาก <laughs> ใช่ไหมเออไม่ค่อยได้อยู่ในหน้าไอ้นี่ไม่ค่อยได้อยู่ในสายตาพวกเราหรอก ใครจะคิดยังไงกับผม ใครจะว่าอะไรกับผมเนี่ยในสามปีที่ผ่าน
ที่เสี่ยสมพงษ์พูดนะ คือถ้าเกิดสุดท้ายเกิดเสี่ยสมพงษ์ไม่เกี่ยวหรือไม่ผิดขึ้นมาจริง ๆ คนดีมันจะไม่มีที่ยืนหรือเปล่าคะอาจารย์โต้ง
ก็อย่างที่เรียนไปครับว่าเรา อย่างที่เสริมพงษ์พูดได้เช่นกันว่าเราต้องใช้ปัญญา ในการคิดตัดสินใจ ซึ่งในขณะนี้ผมว่าเจ้าที่เองก็คงพยายามใช้ปัญญามากที่สุดแล้วล่ะครับ เพื่อที่จะแสวงหาข้อเท็จจริง แล้วก็ดูพิสูจน์ให้ได้ว่าตกลง
ค่ะ
คุณแตงโมเสียชีวิตจากอะไร
นะครับ ก็คงจะไม่ช้านี่แหละครับเพราะว่าเดือนนี้ ก็ใกล้จะกลางเดือนแล้ว เดือนหน้าสงกรานต์แป๊บเดียวก็ผ่านไปเดือนพฤษภาวันที่ยี่สิบสามทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจบ ถ้า ดี เอส ไอ ไม่สามารถทำคดีให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม ก็แสดงว่าคดีของน้องแตงโมจบโดยอุบัติเหตุ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับ